ช่วงนี้นะคะผู้ที่จะมาพูดถึงเรื่องสาเหตุของข้อเข่าเสื่อม ว่าทำไมเราอายุยังไม่มากข้อเริ่มเสื่อมแล้ว หรือว่ากลุ่มผู้สูงอายุที่ข้อเสื่อมถึงขั้น วันนี้กำลังตัดสินใจว่าจะเข้าไปผ่าตัดดีหรือไม่ลองฟังตรงนี้ก่อนนะคะ พูดคุยกับแพทย์แผนปัจจุบันและผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรค่ะนายแพทย์ธเนศอมรพิทักษ์กูลค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอแบงค์มาก็จะ มาพร้อมกับคำแนะนำว่าทำยังไงไอ้กระดูกและข้อที่เริ่มมีปัญหาเนี่ยจะฟื้นฟูกลับมาให้ดีขึ้น
ครับ
ให้คุณภาพชีวิตมันดีขึ้นได้นะคะ คุณหมอคะพออายุมากขึ้นเนี่ยกระดูกมันจะเริ่มเสื่อมถือว่าเป็นเรื่องปกติเหรอคะ
ครับจริงๆพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยไอ้มวลกระดูกของเราเนี่ยก็จะลดลงไปเรื่อยๆครับตามเขาเรียกตามวันเวลาที่มันผ่านไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเนี่ยใช้งานร่างกายเนี่ยทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
ใช้อะไรมั่งลองคิดง่ายๆเราตื่นมาแล้วก็เดินนะครับวิ่งยืนนะครับวิ่งแล้วก็ขึ้นลงบันไดยกของใช้หมดเลย
ค่ะ ออกกำลังกาย
ใช่ครับใช้ตลอดเวลาเนี่ยเป็นเวลาหลายสิบปีก็พอทำทุกอย่างพวกนี้กระดูกมันก็จะเสื่อมลงอยู่แล้วเพราะว่าเราใช้งานเยอะคราวนี้พอสูงเขาเรียกว่าพอใช้งานจัดมากๆเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
ถึงจุดหนึ่งเนี่ยกระดูกมันก็จะพรุนก็จะบางเราก็จะสังเกตได้ว่าส่วนสูงหลายคนก็จะเริ่มลดลงเวลาเราอายุมากขึ้น
ค่ะ
หรือว่าหลายคนเนี่ย อาจจะคิดว่าวันนี้สุขภาพเราแบบดีไม่เป็นอะไรแต่ว่าถึงวันหนึ่งเนี่ยคนเราทุกคนแหละไม่ช้าแล้วก็เร็วเนี่ยร่างกายก็จะต้องทรุดโทรมลงไปเรื่อยๆต่างกันที่ว่าคนที่ทรุดโทรมช้าคือคนที่เราแบบดูแลสุขภาพร่างกายก่อนจะทรุดโทรมหรือเปล่าเท่านั้นเองครับ
ค่ะ ต้นทุนดี
ใช่ครับคราวนี้กระดูกเนี่ยเขาเรียกว่าพอมีปัญหาเรื่องกระดูกก็คือกระดูกพรุน
ค่ะ
กระดูกพรุนก็คืออะไรก็คิดง่ายๆเหมือนบ้านทรุด
ค่ะ
พอบ้านทรุดคืออะไรก็คือบ้านเวลาอยู่หลังหนึ่งเนี่ยต้องมีเสารับน้ำหนักใช่ไหมครับแต่คราวนี้ไอ้เสาที่รับน้ำหนักร่างกายเนี่ยก็คือกระดูกเนี่ยมันผุ
ค่ะ
พอมันผุเสร็จ มันก็จะเริ่มรับน้ำหนักไม่ได้ขึ้นเรื่อยๆละซึ่งถ้ามันเป็นบ้านเนี่ย พอรับไม่ได้สุดท้ายบ้านก็จะทรุดลงทรุดลงแล้วก็ตัวพวกกำแพงพวกอะไรก็แตกร้าวไปหมดเลย
พังคลืนลงไปเลย
ใช่ครับดังนั้นร่างกายก็เหมือนกัน ดังนั้นพอร่างกายเริ่มรับน้ำหนักไม่ได้กระดูกเริ่มเสื่อมเนี่ยมันก็จะทรุดทรุดทรุดเราก็เห็นหลายคนที่อายุเยอะก็จะ เมื่อก่อนสูง160
ค่ะ
กว่าๆลงมาเหลือ
ทำไมเตี้ยลงเพราะว่าสาเหตุไม่ได้เกิดขึ้นที่ตำแหน่งกระดูกอย่างเดียวใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับเพราะจริงๆมันมีหลายตัวคราวนี้มันมีหลายตัวคือมันมีอะไรบ้างมันก็จะมีหลักๆจะมี5อย่าง
ค่ะ
คือกระดูกมันอยู่ลอยบนอากาศไม่ได้
ค่ะ
นะครับมันก็ต้องมีโครงสร้างอีก4อย่างเข้ามาค้ำจุนมัน อีก4อย่างคือนอกจากกระดูกมีอะไรมั่งก็จะมีกระดูกมีกล้ามเนื้อนะครับ
รอบๆค่ะ
รอบๆมีเส้นเอ็นรอบๆนะครับ มีน้ำไขข้อที่คอยรับน้ำหนักกระดูก
ค่ะ หล่อเลี้ยงหล่อลื่นค่ะ
หล่อเลี้ยงใช่ครับแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าคือเส้นเลือดที่เข้ามาเลี้ยง
เส้นเลือดฝอย
ใช่ครับดังนั้นถ้าไอ้ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมีปัญหา
ค่ะ
อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะมีอาการของกระดูกเสื่อม
อ๋อ
คราวนี้อาการของพวกข้อเสื่อมเนี่ย
มันมีระยะไหมคะ
มีอะไรบ้างมีครับระยะแรกคือไม่เจ็บไม่ปวดไม่บวมอะไรเลยแต่จะมีเสียงก๊อบแก๊บขึ้นมาก่อน
ไม่รู้ตัว ค่ะ
เวลาอย่างสมมติหลายคนลุกนั่งจะนอนจะยืนเปลี่ยนอิริยาบถมีเสียงกรอบ
ค่ะ
ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บในข้อ อย่างที่เขาแซวกันว่าอายุเยอะละอันนี้ก็คือสัญญาณของข้อเสื่อมละ
อืม ค่ะ
คราวนี้ถ้าเกิดเราไม่ดูแลข้อผ่านไประยะที่2ระยะที่2คราวนี้จะมีอาการอื่นตามมา
อาการยังไงคะ
ปวด บวม ที่ข้อตึงที่ข้อเจ็บหรือชา
ดังยังนำมาอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือบางคนอาจจะมีดังหรือไม่มีดังก็ได้ในอาการปวดบวมตึงเจ็บชา
ดังแล้วมาปวดมาบวมมาตึง
หรือว่าดังเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าบางคนมีทุกอาการเลย
โอ้โฮ
แต่ว่าบางคนก็มีแค่บางอาการ
ค่ะ
ก็คือมีอาการนอกเหนือจากอาการก๊อบแก๊บอย่างเดียวก็คือเป็นขั้น2ละ
ค่ะ
คราวนี้ขั้น2ถ้ายังไม่ดูแลอีกเข้าขั้น3
เสื่อมมากเข้าไปอีก
เสื่อมเยอะคราวนี้จะใช้งานข้อแทบไม่ได้จะลุกนั่งเดินเหินใช้ชีวิตไปเที่ยวไปทำงาน ทำงานบ้านหรือทำนู่นทำนี่คราวนี้ไม่ได้ละมันปวดตลอดเวลา
อื
มันเจ็บหลายคนที่เราเห็นแบบโอ้เรามองด้วยตาเปล่านะ
ม
ข้อแบบข้อเข่าแบบปูด
มันโก่งๆปูดๆใช่ไหมคะ
ปูดปูดโกงโกงขาโกงก็คือกลุ่มเนี้ยคือมันเป็นมากละหลายคน
แล้วเดินจะขย่องเขย่ง
ใช่ครับหลายคนเนี่ยแบบเขาเรียกว่านั่งรถเข็นนะคือมันใช้ชีวิตเองไม่ได้จะไปเที่ยวพึ่งตัวเองพึ่งไม่ได้อะ
อืม
มันก็เครียดอะเพราะว่าเราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วก็มันเป็นภาระให้ลูกหลานด้วย
ค่ะ ให้ลูกหลานด้วย ค่ะ ซึ่งตรงนี้แหละต้องเป็นอะไรที่ต้องหันมาดูแลแล้ว
ใช่ครับจริงๆวิธีดูแลดีที่สุดก็คือดูแลตั้งแต่ตอนมันยังไม่เข้าขั้นหนึ่งเลย
นะคะ ค่ะ
นะครับพอเข้าขั้น1ขั้น2ขั้น3จะดูแลยากขึ้นละใช้เวลาในการเขาเรียกว่าในการบำรุงรักษาให้มันกลับมาเหมือนเดิมใช้เวลานานขึ้นยากขึ้น
ค่ะแต่ทุกวันนี้วิธีการรักษาแผนปัจจุบันเขาทำกันวิธีไหนบ้างคะคุณหมอ
ครับ ต้องบอกว่าในบรรดาวิธีทั้งหมดตอนนี้ทุกอย่างเลยรวมแผนปัจจุบันกับรวมอะไรหลายๆแผนเนี่ยหลักๆจะมีอยู่3วิธี นะครับวิธีแรกคือทานยาแก้ปวดคลายกล้ามเนื้อ
ง่ายสุด
ใช่แต่ว่าวิธีนี้ง่ายสุดจริง แต่ มีผลข้างเคียงถึงชีวิตเยอะที่สุดในบรรดาทุกวิธี เพราะว่าอะไรหลายคนไม่รู้ว่าไอยาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อเนี่ยหลายคนจะคิดว่าเอ๊ะมันกินแค่กัดกระเพาะ
อา
ถ้าไม่เป็นปัญหากระเพาะก็กินได้
อา
แต่จริงๆมันเพิ่มโอกาสที่หัวใจวายเฉียบพลันเยอะกว่าคนที่ไม่กิน
เหรอคะ
แล้วก็มันทำให้ไตวายด้วยคือกินตัวนี้ไปเรื่อยๆไตมันจะเสื่อมดังนั้นก็จะมีอาการของไตวาย
อืม
ได้บางคนกินไปเรื่อยๆอยู่ดีๆเข้าโรงพยาบาลไป
ค่ะ อืม
ไตวายเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ไม่รู้ตัวแล้วก็มันเพิ่มโอกาสที่เส้นเลือดสมองแตกก็คือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเยอะกว่าคนทั่วไป
ค่ะ โอ้โฮอันนี้ผลข้างเคียงจากยาที่ทาน
นั้น ใช่ครับใช่ดังนั้นจริงวิธีเนี่ยก็คือหลายคนที่แบบยิ่งมีความรู้ยิ่งมีการศึกษานะ จะพยายามเลี่ยงไม่กินละ
ค่ะ
เพราะว่ามันมีผลข้างเคียงที่แบบอันตรายถึงตายได้
วิธีอื่นอีกเหรอคะ
วิธีอื่นวิธีสองคือการผ่าตัดเปลี่ยนเข่าวิธีนี้ส่วนมากใช้กับเขาเรียกว่าเป็นมากๆทรมานตลอดเวลา
ได้เข่าใหม่เลย
ใช่ครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายสูงมากคือผ่าครั้งหนึ่งประมาณ 4-5 แสนที่สำคัญพวกนี้เป็นอะไหล่ เขาเรียกว่าเหมือนกับอะไหล่รถมีอายุการใช้งานของมันแค่ 5-10 ปี
ไม่ตลอดชีวิตเหรอคะ
ใช่ครับผ่าไอ้นี่เสร็จผ่าอีกเสร็จครั้งหน้ามากกว่า 4-5 แสนแน่เพราะว่าปกติการผ่าตัดอะไรค่าใช้จ่ายมันจะเพิ่มขึ้นทุกปี
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือผ่าไปแล้วหลายคนคือผ่าไปแล้วเขาเรียกว่าไม่ได้ดีทุกคน
ค่ะ
บางคนเนี่ยผ่าแล้วเจ็บกว่าเดิมก็มี
ค่ะ
บางคนผ่าแล้วเจ็บเท่ากับไม่ผ่า
อืม
ดังนั้นพอผ่าไปแล้วมันก็ เขาเรียกว่าตอนตัดสินใจผ่ามันก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะออกมามันออกมาทั้งแย่ขึ้นเขาเรียกแย่ลงเท่าเดิมดีขึ้นได้หมดเลย
ค่ะ มีทางเลือกอื่นอีกไหมคะ
ครับ อีกทางเลือกหนึ่ง ก็คือการใช้พวกสมุนไพรบำรุงข้อเข่า วิธีเนี่ยหลายคนหันมานิยมใช้โดยเฉพาะคนที่แบบมีการศึกษาแล้วก็รู้ข้อมูล
สมุนไพรที่ว่าคืออะไรคะคุณหมอ
ครับจริงๆสมุนไพรที่ว่าเนี่ยจะมีทั้งหมดหลายอย่างเลยซึ่งสมุนไพรพวกนี้จะช่วยไอ้5ส่วนที่เมื่อกี้บอกมาคือช่วยทั้งกระดูก
ค่ะ
ทั้งเส้นเอ็นทั้งกล้ามเนื้อ ทั้งน้ำไขข้อตรงนี้แล้วก็เรื่องของเส้นเลือดที่เข้ามาหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างพวกนี้ทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นพวกสมุนไพรพวกนี้มันเลยได้ผลดีเพราะว่ามันแก้ทุกจุดเลย
ค่ะ
บางทีเราบำรุงกระดูกอย่างเดียวแต่ปัญหาไม่อยู่ที่กระดูกมันก็ไม่ได้ผล
ค่ะ
นะครับดังนั้นพวกสมุนไพรพวกนี้จะมีหลายหลายตัวแต่ตัวที่ใช้แล้วผลเขาเรียกว่าใช้แล้วผลดีมากๆจะมีอยู่ประมาณ 5-6 ตัวนะครับ
ค่ะ
ตัวแรกคือโสมเกาหลี
ค่ะ
ตัวที่2คือตังกุย
ค่ะ
ตัวที่3คือ acerola cherry นะครับตัวที่4คือโกจิเบอร์รี่
ค่ะ
ตัวที่5คือเจียวกุหลาน
อืม
ตัวที่6คือเห็ดหลินจือและตัวที่7คือขมิ้นครับ
ค่ะเห็ดหลินจือที่ตั้งอยู่นี่เป็นตัวจริงใช่ไหมคะ
ตัวจริงเลยครับ
ใหญ่ขนาดนี้เลย
ใหญ่ครับเพราะว่ามันต้องของคือพวกเนี้ยถ้าของที่มีเขาเรียกอายุของเห็ดมันเยอะขนาดก็จะใหญ่นะครับก็จะยิ่งมีสารออกฤทธิ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เยอะมากเท่าขึ้นเท่านั้น
เรามาสกัดยังไงคุณหมอถึงสามารถที่จะดูแลกระดูกและข้อได้
ครับจริงๆก็คือไอ้สมุนไพรแต่ละตัวเนี่ยต้องเอามาสกัดรวมกัน
ค่ะ
ถ้ากินแยกตัวใดตัวหนึ่งผลก็จะไม่ได้เหมือนเอามาสกัดรวมกันนะครับ
ค่ะ
คราวนี้มันก็จะแต่ละตัวมันก็จะช่วยคนละจุดที่บอกว่าเมื่อกี้ทั้งหมดโครงสร้างหมด5จุดเนี่ยมันจะช่วยตัวนี้ทั้งหมดเลยคราวนี้ถ้าสรุปเป็น
อืม ค่ะ
concept เลยว่าทำไมมันช่วยได้มันสรุปออกได้3อย่าง
ค่ะ ค่ะ
คือสมุนไพรทั้ง7อย่างมันจะช่วยได้3อย่าง อย่างแรกคือมันช่วยล้างเอาไอ้พวกของเสียในข้อกระดูกพวกนี้ออกคือพอคนเราอยู่นานๆแล้ว
ค่ะ
ไอ้พวกในข้อเนี่ยมันจะสะสมพวกกรดพวกสารพิษพวกของเสียมันก็จะทำให้กระดูกเสื่อมสมุนไพรพวกนี้จะเอาไอ้พวกสารพิษพวกนี้ออก
ค่ะค่ะ
อย่างที่สองคือมันช่วยเติมก็คือพวกสมุนไพรมันมีสารอาหารที่ช่วยในการบำรุงพวกกระดูกเนี่ย มันก็จะเติมพวกนี้เข้าไปนั้นกระดูกก็จะแข็งแรง
อืม ค่ะ
แล้วก็มันช่วยอย่างที่3คือช่วยในการเพิ่มเลือดนะครับที่มันไหลเข้ามาเลี้ยงกระดูก
ค่ะ
ดังนั้นมันก็จะมีข้อและกระดูกที่มันแข็งแรง
ค่ะ
พวกนี้มันก็จะเขาเรียกว่ามันครบวงจรครบทุกจุดเลย
ค่ะ
มันก็จะช่วยแบบช่วยอะไรบ้างถ้าในแง่ของการป้องกันมันก็ช่วยป้องกันไม่ให้แบบเข่าเสื่อมครับ
อืม
ถ้าในแง่ของการดูแลรักษาก็คือว่าถ้าเข่ามันเสื่อมมีอาการแล้วปวดบวมตึงเจ็บชาหรือมีเสียงก๊อบแก๊บในข้อ
ค่ะ
มันก็จะค่อยๆฟื้นฟูพวกนี้ให้มันแข็งแรงขึ้นให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเรียกได้ว่าสุขภาพของกระดูกและข้อเนี่ย มันจะดีขึ้นเยอะ แล้วก็พอยิ่งเขาเรียกใช้เทคโนโลยีก็คือใช้เทคโนโลยีมาสกัดเอาสมุนไพรมันก็จะเข้มข้นขึ้นเป็น10เท่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับดังนั้นมันก็จะออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นกว่าเดิมเขาเรียกว่าหลายสิบเท่าเหมือนกัน
ค่ะ ต้องทานยังไงคะคุณหมอ
สมุนไพรพวกนี้ถ้าเกิดจะทานให้ได้ผลแบบชัดเจนนะครับถ้าเป็นสมุนไพรสกัดเนี่ยต้องใช้ประมาณครั้งละ3แคปซูล
3แคปซูล
2เวลาคือเช้ากับก่อนนอนจะได้ผลเป็นมื้อที่ได้ผลที่สุดก็คือเช้าคือตื่นมาปุ๊บท้องว่างก็คือทานเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ทิ้งไว้อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงค่อยไปทานข้าวนะครับแล้วก็ทานอีกทีก่อนนอน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เอาล่ะค่ะช่วงหน้าเราจะมีคนที่จะมาแชร์ประสบการณ์ว่าหลังจากที่ทานสมุนไพรในกลุ่มนี้ไปแล้วเป็นยังไงบ้างแต่ว่าช่วงนี้ต้องขอบพระคุณคุณหมอแบงค์เป็นอย่างยิ่งค่ะขอบคุณคุณหมอค่ะ
มันก็จะ ครับยินดีครับ
พักกันครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ฮอตไลน์สายสุขภาพ
และช่วงนี้นะคะเรามาพูดคุยกับเจ้าของผลิตภัณฑ์คุณหนิงภัควดีและคุณแม่ตาสาวิตรีนะคะเป็นผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์เล็กแคปจะมาบอกกับเรานะคะว่าหลังจากทานแล้วคุณแม่เป็นอย่างไรบ้างสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หน่อยพบคุณแม่หลายครั้งแล้ว
ค่ะ
ทุกครั้งที่เจอหน่อยจะแอบดูว่าคุณแม่เดินยังไงยังคล่องแคล่วเหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะว่าช่วงแรกๆคุณแม่จะบอกว่ามีปัญหาที่ข้อเข่า
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่
ตอนที่มีปัญหาหนักๆเลยก่อนที่จะมาทานเล็กแคปของคุณหนิงเนี่ยอาการคุณแม่เป็นยังไงคะตอนนั้น
ค่ะประมาณตอนอายุ60ได้ค่ะน้องหน่อยก็มีปัญหาเกี่ยวกับเข่าเหมือนกันแล้วก็ด้วย วัยอายุมากขึ้นใช่ไหมคะคุณแม่ก็ไปปรึกษาคุณหมอคุณหมอก็รักษาตามอาการนะคะแล้วก็
ค่ะ
คุณหมอก็ให้ยามาทานตามเราก็ไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ก็คุยวัยเดียวกันเผื่อมีทางแก้เพื่อนวัยเดียวกันก็มีปัญหาเหมือนกันบางคนก็ทานคอลลาเจนบางคนก็ไป
ค่ะ
ทานยาแก้ปวดบางคนก็ทานไปดูดน้ำออกจากเข่าอะค่ะที่หนักก็คือเพื่อนสนิทมากก็ไปผ่าตัดเข่าเปลี่ยนเข่าแต่แกก็ใช้ชีวิตไม่เหมือนเดิมแม่ก็เลยกลัวว่าตายแล้วเดี๋ยวเราต้องนั่งรถเข็นอะไรไหมก็เลยบอกหนิง
ค่ะ อืม
แม่มีปัญหามากเลยอะทำไงดี
มันปวดขนาดไหนคะคุณแม่ตอนนั้น
เออสังเกตได้เวลาเราขึ้นลงบันไดค่ะน้ำหนักขึ้นลงเนี่ยค่ะมันเจ็บเหมือนกับมีเข็มแทงในเข่าอะลูกแล้วมันคือต้องจากเราดีๆอย่างเงี้ยน้องหน่อยเราต้องเดินเกาะบันไดอะค่ะเหมือนผู้
อืมค่ะ
ค่ะ
ป่วยอะค่ะเพราะว่าน้ำหนักมันลงที่เข่าเยอะเราก็ต้องเหมือนโหนราวบันไดขึ้นลงอย่างเงี้ยค่ะทุกวันซึ่งแบบมันเป็นอะไรที่เจ็บมากแล้วก็พยายามทาน
ค่ะ
ผักผลไม้อะไรมันก็ไม่ช่วยเท่าไหร่บอกหนิงไม่รู้ทำไงดีมัน
ค่ะ
แต่ช่วงแรกก็ทนยังไม่บอกลูกใช่ไหมคะ
น้ำร้อนก็แล้วอะไรก็แล้ว ใช่ค่ะนี่คิดว่าเราอาจจะเป็นคนชอบทำนู่นทำนี่เนี่ยค่ะชอบตัดต้นไม้
ค่ะ
<chuckles> ชอบปีนชอบนู่น
ที่บอกทำขนมยืนทำเบเกอรี่ทั้งวันด้วย
ใช่
ใช่
ค่ะอาจจะเอ๊ะเป็นเพราะเราทำนู่นทำนี่เยอะไปแล้วเปล่าไม่หยุดพักอะไรอย่างเงี้ย
ทำกิจกรรมเยอะใช่ไหมคะแต่ตอนที่หนิงอะรู้สึกว่าคุณแม่เป็นมากก็คือว่าแม่โทรมาแบบมาโทรมาแบบว่าเฮ้ยแบบเสียงเศร้ามากบอกว่าเป็นไรไม่รู้อะลุกจากที่นอนไม่ได้
อืม
ค่ะ
คือลุกจากที่นอนแล้วแบบเหมือนเราเด้งขึ้นมาหลังมันขึ้นไม่ได้ค่ะแบบมันยึดไป
ค่ะ
อืม
หมดเลยแล้วเข่าเนี่ยแม่บอกว่าต้องยกทีละข้างลงจากเตียงเพราะแม่บอกว่าไม่สามารถจะแบบออโต้ขึ้นมาเองได้เหมือนแบบตัวเองถูกอะไรยึดล็อกเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมแม่ที
มันขาเนี่ยยกลงมาไม่ได้ค่ะต้องเอามือสองขาสอง
ค่ะ
ช่วยพยุง
ข้างเนี่ยใช่ค่ะค่อยๆจับทีละขาค่อยๆห้อยลงมาจากเตียงแล้วก็ต้องเนี่ยอยู่สักพักหนึ่งค่อยตั้งหลักได้ค่ะ
พยุง แม่ ที่นั่งสักพักคือช็อกเกิดอะไรขึ้นกับเราแล้วแม่ก็บอกว่าไปอีกที
ค่ะ
อืม
คือตอนที่ให้อาหารน้องหมาจากปากซอยแม่จะมีกิจกรรมให้น้องหมาจรจัดเนี่ยค่ะก็คือจากปากซอยมาท้ายซอยแค่ปากซอยเองค่ะจอดแต่ต้นเลยคือ
ค่ะ
ก้มลงไปใช่ไหมแม่บอกว่าไม่สามารถ
ค่ะ
แบบก้มลงแล้วขึ้นมาไม่ได้คือยึดจากหลังเนี่ยไปถึงเข่าเลยค่ะ
อืม ค่ะ
แม่ก็บอกว่าแม่ไม่เคยเกิดสภาพนี้มาก่อนแล้วแม่ก็แบบทำไงดีอ่ะมันล็อกแล้วอ่ะ
อือฮึ
แม่ก็โทรบอกว่าลูกสงสัยแม่ต้องหาอะไรบำรุงดูแลแบบแล้วจะมีอะไรธรรม่ชาติไหมซึ่งตอนนั้นเผอิญจังหวะว่าหนิงอ่ะมีคลินิกอยู่แล้วใช่ไหมแล้ว
ใช
ค่ะ
ก็เราก็ทำงานวิจัยกับทีมแพทย์แล้วก็ทางนักวิจัยที่เกี่ยวกับสูตรพวกสมุนไพรอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
จนได้สูตรสมุนไพรที่ใช้มาเป็น10ปีหนิงก็เลยบอกคุณแม่ว่าแม่ตัวเนี้ยหนิงทดลองเรียบร้อยแล้วแล้วก็ออกมาเป็นรูปแบบแคปซูลทานง่ายเรียบร้อยแล้วไม่ใช่ยาต้มนะแม่เหมือนสมัย
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนที่เหม็นๆที่ต้องเคยทาน
ใช่
แม่ก็บอก
แม่บอกว่าไม่ชอบยาต้ม
ๆใช่กลิ่นแรงมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แม่ก็บอกว่าเอา modern แม่บอกเอาทานง่ายๆอันนี้แม่ก็เลยยอมที่จะรับไปลองทานดูซึ่งอันนี้ค่ะมันก็
ค่ะ
อืม
มีสมุนไพรทั้งหมด7ตัวค่ะ
มีอะไรบ้างนะคะ
แล้วก็มีตั้งแต่โสมนะคะต้องอายุ6ปีขึ้นไปค่ะต้องเป็นโสมคุณภาพแล้วก็เห็ดหลินจือตังกุยเจียวกุหลานโกจิเบอร์รี่
ค่ะ
acerola cherry แล้วก็ขมิ้นนะคะซึ่งทั้งหมดเนี่ยรวมเป็นสูตรเฉพาะของตัวเลคแคปอันนี้เท่านั้นคือหลายคนอาจจะเคยเห็นตัวนี้เพราะว่าแล้วแบบพอทานก็จะแบบเหมือนบอกต่อกันด้วยอันนี้
ค่ะ
balance ร้อนเย็นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็แคปซูลตัวนี้ทำจากพืชด้วย
ค่ะ
มี GMP มีฮาลาลนะคะหลายท่านที่เป็นมุสลิมก็ทานได้ด้วยค่ะ
ทุกวันนี้คุณแม่ยังทานอยู่ไหมคะ
ค่ะก็ยังทานเหมือนอาหารเสริมอะค่ะน้องหน่อยเพราะทาน
ค่ะ
ค่ะ
ง่ายเป็นแคปซูลแล้วก็เช้าเย็นแล้วก็
ค่ะ อืม
ง่ายๆคือก่อนนอนแล้วก็ตื่นนอนตอนท้องว่างเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ใช
ดีแล้วอาการ
่
ที่มีปัญหาทั้งหมดมันก็ดีขึ้นค่ะทุกวันนี้ก็
เที่ยวค่ะ <chuckles> ช้อปปิ้ง <chuckles>
ค่ะก็ได้ เดินได้มากก็ไปเดินเล่นกับเพื่อนเนี่ยค่ะตั้งแต่10โมงเช้านัดเจอกัน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทานข้าวเสร็จแล้วก็เดินช้อปปิ้งอีกสัก2-3ชั่วโมงก็ตีสัก10โมงเช้าถึง3โมงเย็นนะคะสบายมากเลย
อา แล้วก็ไปตัดค่ะ
แต่ตอนนั้นที่เป็นหนักๆอะก็คือหาคุณหมอด้วย
ค่ะใช่ปรึกษาคุณหมอ
ทานยาของคุณหมอด้วยแต่ก็มีตัวนี้เสริมเข้าไปด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ของแม่หนิงอย่างที่เราเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงแม่ชัดเจนก็คือแม่กิจกรรมแน่นมากคือ
ค่ะ
อะไรบ้างคะ
นอกจากจะไปเดินช้อปปิ้งแล้วยังเจอเพื่อนใช่ไหมคะแล้วยังแบบไปตัดต้นไม้อีกแล้วล่าสุดก็ไปเที่ยวกันไปเกาะกูดไปเที่ยวแบบเหมือนแบบ
ค่ะไปเที่ยวทะเล
เป็นนางแบบริมทะเลคือเจอคลื่นเจออะไรนี่ไม่กลัวแล้วแบบขึ้นใช่แล้วก็ลงพวกแบบลงตรงอะไรตรง
ค่ะ ไม่หวั่นเลย
ขึ้นลงเรือสปีดโบ๊ทด้วย
ทะเลใช่ไหมแม่ลงทะเลใช่สปีดโบ๊ทมันแบบก็คลื่นก็ขึ้นแบบแรงใช่ไหมแต่แม่แบบสามารถสู้ท้าได้หนิงก็เลยโหแม่เรา
ค่ะ อืม
strong สุดๆแล้วคือแบบไปไหนไม่บ่นถ้าเกิดสมัยก่อนที่คุณแม่เขาแบบมีปัญหาเนี่ยโทรไปเท่าไหร่นะคะตื้อเท่าไหร่นะยังทีจะจ่ายตังค์ให้ยอมไปเที่ยวไม่ยอม
ใช่ อืม
ค่ะ
ไปบอกไม่เอาจะอยู่ที่บ้านแล้วตอนนั้นน้ำหนักก็จะขึ้นด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่คือเราพอเราเจ็บแล้วนะคะพอเรามีอาการเจ็บปวดเราก็ไม่อยากเหมือนเราปวดหัวค่ะเราก็ไม่อยาก
แม่ อืม ค่ะ
ค่ะ
ทำอะไรลูกให้ไปก็ไปก็นั่งเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะก็ยิ้มด้วยอะไรด้วยได้
ค่ะ แต่เห็นลูกสาวแอบบอกว่าไม่ว่า
กิจกรรมไม่ได้
ค่ะ
จะไปไหนก็ตามเนี่ยจะไม่ลืมที่พก Leg Cap ในกระเป๋าด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่
เพราะกลัวใช่ไหมคะว่าถ้าลืมทาน่เนี่ยเอ๊ะเราจะมีอาการกำเริบอีกหรือเปล่า
บางครั้ง ใช ใช่ค่ะเพราะว่าบางครั้งนะคะบางครั้งเราทานอาหารแบบบางครั้งอาจจะกินมากไปหรือว่าอาจจะเดินมากไปคือเรามีพกพาไว้มันก็สะดวก
ค่ะ
อุ่นใจค่ะแม่ <chuckles>
สบายใจ เพราะเขาทานง่ายเขาเป็นสมุนไพรเราก็ไม่กลัวว่าจะ
ค่ะ
ค่ะ
มีปัญหาต่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแต่ว่าตัวนี้คุณหนิงมาบ่อยๆก็จะมีของแถมมีส่วนลดให้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตลอดเลยวันนี้มีโปรโมชั่นอะไรมาแนะนำบ้าง
ค่ะ ก็วันนี้มีโปรดีนะคะต้อนรับสงกรานต์เพราะอยากจะให้เป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่ให้กับผู้ใหญ่หลายคนอาจจะซื้อไปหาผู้ใหญ่ก็ได้ที่ทางบ้านใช่ค่ะ
ผู้ใหญ่ไทยนะใกล้สงกรานต์แล้วด้วย
ถูกค่ะหรือไม่ก็ให้ตัวเองก่อนด้วยก็ดีนะคะว่าจะดูแลเขาได้เราต้องแข็งแรงก่อนค่ะก็ให้อะไรก็ไม่เท่าให้กับสุขภาพนะคะวันนี้นะคะโปร7กล่องค่ะ1,990
แข็งแรงก่อน
บาทจากปกติ 2,800 ถ้าเกิดซื้อ2เซตนะคะหนิงแถมสมาร์ทวอทช์ที่หนิงใส่อยู่อย่างนี้เพื่อสุขภาพวัดการเต้นหัวใจคุณภาพการนอนนับก้าวการที่เราเดินต่างๆพิชิตไปเท่าไหร่แล้วด้วยแล้วก็แจ้งเตือนมีหลายฟังก์ชันมากๆนะคะมูลค่า
อืม ค่ะ
2,000 บาทจำกัด 30 เซตค่ะจัดส่งฟรีทั้งประเทศเก็บเงินปลายทางได้ด้วยโทรมานะคะ 0814005555 ค่ะย้ำนะคะ 0814005555 หรือแอดไลน์ @herbplus ก็ได้ค่ะมีผู้ชายให้คำปรึกษาตลอดค่ะ missed call ก็ถือว่าได้สิทธิ์แล้วแล้วตอนนี้ก็จะไปเที่ยวแล้วก็อย่างน้อยก็มีเจลแอลกอฮอล์แล้วก็สเปรย์ไว้ให้ด้วยจะได้พกพาสะดวกด้วยนะคะทุกออเดอร์
ค่ะ ห่างไกลจากโควิด -19 ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณแม่คะ Leg Cap มันทำให้คุณแม่เนี่ยสนุกทุกกิจกรรมได้จริงเหรอคะ
ค่ะอย่างสมมติว่าเวลาเราไปเดินช้อปปิ้งกับเพื่อนอย่างเงี้ยทานข้าวเสร็จเราก็จะเดินดูอะไรต่ออะไรในห้างเพื่อนเนี่ยมักจะต้องบอกเฮ้ยเดี๋ยวฉันทานยาอะไรกัน
ค่ะ
กินกันใหญ่เลยค่ะแก้ปวดอะไรบอกเฮ้ยฉันกินแค่เนี้ยฉันก็อยู่ได้แล้วตอนเช้าทานมา
ค่ะ ค่ะ
แค่สมุนไพรแค่นี้นะแม่
แล้ว ใช่เพราะเพื่อนถามว่าเธอไม่ทานเหรอบอกว่า ฉันก็มีเนี่ยลูกให้มาเนี่ยทานดีนะเล็กแคบเพราะว่าอย่างน้อย
บอกเพื่อนต่อด้วยเพื่อนคุณแม่ก็
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนตัวเองจากการหันมา
ค่ะ
ทานเล็กแคปเหมือนคุณแม่ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่นอกจากแม่เองอะก็ยังมีคุณยายจริงๆคุณแม่เราให้คุณยายด้วยอายุ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
89ค่ะคุณยายของเราเองเลยนะแม่เนาะ
อืม
อืม
ก็คือคุณยายเนี่ยเดินขึ้นบันไดเนี่ยถึงชั้น2ฉุบฉับฉุบฉับดีมากคือแต่ก่อนหน้านี้ก็เหมือนกันคือใช้ไม้เท้าเลยค่ะ
ค่ะ อืม
ใช่
ทีนี้คุณยายก็แบบก้มอะไรก็ไม่ค่อยสะดวกตึงๆไปหมดตอนนี้นี่ออกกำลังกายแบบโอ้โหแบบ
ค่ะ
สาวๆยังอายอ่ะคือแบบก้มไปถึงพื้นคุณยายแบบ
อืม
นี่มือแตะพื้นได้เลย
ใช่
โอ้เก่งมาก
ค่ะซึ่ง
แล้วก็ยังมีเพื่อนคุณแม่อีกคนคุณลุงลีโอคนนี้สุดยอดมากก่อน
ค่ะ
อืม
หน้านี้หายจากวงการวิ่งไปสักพักกับพ่อแล้วพ่อบอกอ้าวหายไปไหนไปเก็บตัวอ๋อกลับมาเฮียบอกเฮียทานเล็กแคปเฮียบอกแรกๆเฮีย
ค่ะ เฮียทานตัวนี้ของหลานแล้ว
ใช่ของหลาน
ใช
บอกเฮียไปพิชิตภูกระดึงมาเรียบร้อยแล้ว
่
ค่ะ
หนิงก็บอกพ่อก็ตกใจบอกไปพิชิตภูกระดึงมีคนหามหรือเปล่าท้าถามบอกไม่อ้วไปเอง
ค่ะ
<laughs> ขึ้นเองกับตัวเองเลยแบบว่าลากตัวเองขึ้นไปแล้วก็ถ่ายรูปมาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยหนิงก็เลยบอก
ใช่
อื
โอ้คือทุกคนพอได้ทำกิจกรรมที่ตัวเอง
ม
เนาะ
รู้สึกว่าชื่นชอบแล้วเขาแบบมีความสุขคือมันไม่ใช่ว่าเราแก่แล้วเราแบบเราทำอะไรไม่ได้ถ้าเราต้อง
ค่ะ ปล่อยตัว ค่ะ
ใช
ดูแลบำรุงอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
่
ค่ะ
นอกจากเพื่อนคุณแม่เองก็จะมีคนในวงการก็จะมีพี่ดี้ชนานานะคะอายุ57ก็เล่น
เล่นโยคะเก่งมาก
ใช่ค่ะตอนนี้ก็แบบตอนนี้ก็มีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บตามวัยอะค่ะแล้วก็ทานตัวนี้แล้วก็ยังแนะนำคุณแม่ของพี่ดี้ให้ทานอายุ77แม่
ค่ะ
ค่ะ
พี่ดี้นี่ไม่เคยแบบว่าขออะไรแบบว่าเป็นพวกสมุนไพรพวกนี้นี่คือไม่เคยขอแต่ว่าพอมาตัวเนี้ยเขาบอกเนี่ยไอ้กล่องอ่านแม่เขาบอกเอากล่องแดงๆนี่มาให้แม่หน่อยหมดแล้วเนี่ยมาเติมด้วยที่บ้านแล้วชอบไปจิกบ้านพี่ดี้พี่ดี้บอกว่าเนี่ยตอนนี้จูงหลานพาเดินเที่ยวแบบไม่ต้องหลอกล่อหลานให้ค่อยเดินตามอ่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะย้ำโปรอีกครั้งช่วงท้ายรายการค่ะ
ค่ะโปรดีมากนะคะต้อนรับสงกรานต์อยากให้ได้ไปด้วยไม่ว่าจะดูแลตัวเองหรือให้ผู้ใหญ่ที่คุณรักก็แล้วแต่นะคะเพราะให้อะไรก็ไม่เท่ากับให้สุขภาพที่ดีนะคะ7กล่องค่ะ 1,990 บาทเท่านั้นจากปกติ 2,800 ค่ะซื้อ2ชุดนะคะหนิงแถมสมาร์ทวอทช์ให้ด้วยที่ใส่อยู่นะคะเพื่อนับก้าวการเดินวัดอัตราการเต้นหัวใจแล้วก็แจ้งเตือนหลายฟังก์ชันมากๆดูคุณภาพการนอนได้ด้วยมูลค่า 2,000 บาทเลยจำกัด30เซตเท่านั้นค่ะจัดส่งฟรีทั่วทั้งประเทศเก็บเงินปลายทางได้ด้วยค่ะโทรมา 081-400-5555 ย้ำนะคะ 081-400-5555 ค่ะหรือ add ไลน์ @herplus ก็ได้ค่ะมีผู้ชายให้ปรึกษาตลอดค่ะ missed call ก็ถือว่าได้สิทธิ์วันนี้แถมเจลแอลกอฮอล์กับสเปรย์ให้ด้วยนะคะผสมโสมแดงด้วยทุกออเดอร์เลยค่ะจะได้เดินแบบว่าไม่มีปัญหานะคะไม่ต้องกังวลแถมฉีดไประหว่างทางไปด้วย
ใช่แล้ว
ค่ะ
<laughs>
ค่ะ
อย่างที่
ปลอดภัย
คุณหนิงบอกนะคะว่ายังไงเราต้องดูแลสุขภาพเข่าของเราให้แข็งแรงก่อนที่เราจะไป
ค่ะ ค่ะ ใช่
ค่ะ
ดูแลคนอื่นด้วย
ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ดังนั้นก่อนสงกรานต์เป็นของขวัญของฝาก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
กับพ่อแม่หรือว่าญาติผู้ใหญ่ผู้สูงอายุน่าจะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะคะโทรศัพท์ไปได้นะคะเบอร์ขึ้นให้หน้าจอแล้ววันนี้ต้องขอบพระคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างยิ่งเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คุณหนิงและคุณแม่ตาขอบพระคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณมาก
ะ
ะ
ค่ะ
เวลาของรายการหมดแล้วนะคะกลับมาพบกับรายการได้ใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิม บ่ายโมงครึ่งค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ